ก่อนอื่นนะครับให้นักเรียนเข้าไปที่ Google นะครับเข้าไปที่ Google ผ่านเว็บไซต์ นะครับ Google นักเรียนจะออนไลน์ผ่านทางมือถือก็ได้นะครับในช่องค้นหาของ Google เนี่ย พิมพ์คำนี้ครับ code.org ใครเข้ามาทีหลังครับให้น้องๆปิดเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวครูเอกจะซูมให้ดูนะครับจะซูมให้ดูนะ นะครับจดตัวนี้ไปครับจดโค้ดตัวนี้ไป code.org จดไว้เลยครับเห็นไหมครับตัวนี้ที่ครูทำไฮไลท์ครูทำไฮไลท์ให้เนี่ย จดเลยจดใส่กระดาษจดใส่หนังสือเรียนไว้ก็ได้ จะต้องใช้เว็บไซต์นี้ในการรันโปรแกรมส่งครู เด็กป .3 สามารถพิมพ์ภาษาอังกฤษได้แล้ว code.org ลอกเลยครับ เดี๋ยวครูจะถามนะ แต่นะครับ
อ้าวแม่บัวใช้สมุด
จดใส่กระดาษอะไรไว้ก็ได้เดี๋ยวครูเอกจะ ทำเป็นQR code นะครับส่งในอัลบั้มให้อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งการใช้ QR code เนี่ยอาจจะยุ่งยากอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่มาช่วย นะครับอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่มาช่วย จดเสร็จหรือยังใครจดที่อยู่ของเว็บไซต์นี้เสร็จแล้วไหนดูหน้าซิยกมือหน่อย ใครจดที่อยู่ของเว็บไซต์นี้เสร็จแล้วยกมือหน่อยครับ code.org นะโอเคเยี่ยมมาก เมื่อนักเรียนพิมพ์ข้อความนี้ลงไปใน Google แล้วนะครับให้นักเรียนกด Enter หนึ่งครั้งถ้าใครออนไลน์ ผ่าน นะครับถ้าใครออนไลน์ผ่านมือถือ ก็ ดับเบิลคลิกลงไปหรือคลิกรูปแว่นขยายจะเข้ามาหน้าจอนี้เห็นยัง หน้าจอนี้คือหน้าจอของโปรแกรม code.org ซึ่งเป็นโปรแกรมของฝรั่งนะครับใช้กันทั่วโลกน้องปิดไมค์ด้วยนะครับที่ชื่อ ใช้ชื่อของ บูรณีน้องปิดไมค์ให้ครูด้วยนะครับ ปิดไมค์ให้ครูด้วย นะครับเมื่อเข้ามาแล้ว เมื่อเข้ามานี้แล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ เริ่มต้น
หน้าที่59 ถึง 61
คลิกที่เริ่มต้นนะครับครูคลิกเมาส์แล้วนะ เห็นไหมครับที่เมาส์ครูกระพริบให้ดูเนี่ยครูคลิกคำว่าเริ่มต้น หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปหลักสูตรของเด็กป .3 เลื่อนลงมา มี Minecraft มี Minecraft มีนู่นนี่นั่น อันนี้ไม่ใช่เกมนะ เป็นการเขียนโปรแกรมแต่ใช้ตัวละครของ Minecraft มาสอน เดี๋ยวครูจะสอนแน่นอน แต่อย่าเพิ่งข้ามขั้นนะครับ เลื่อนลงมาที่คอร์ส2ที่เป็นรูปแม่มด คอร์สนี้นะครับ เขียนโปรแกรมระหว่างเด็ก 6 ขวบถึง 18 ปี ถึงม.6 เลยอะยากนะครับ ซึ่งเราเป็นเด็กป.3 เนี่ย 9 ขวบเราอยู่ในคอร์ส2เอานิ้วจิ้มครับ เอานิ้วจิ้มไปที่คอร์ส2จะเข้ามาสู่หน้าจอนี้ เข้ามาสู่หน้าจอนี้นะครับ ข้อ 1 เขียนกราฟ ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แต่ที่ของครูเป็นภาษาไทย เพราะว่าครูตั้งนะครับ ครูตั้งนะครับ รูปแบบนะครับ เป็นภาษาไทยไว้ ทีนี้บางคนสงสัยว่าครูถ้าเกิดของหนูเป็นภาษาอังกฤษหนูจะเปลี่ยนภาษาอย่างไรนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนภาษาให้น้องคลิกนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกที่สัญลักษณ์โค้ดเนี่ยมุมตัวเนี้ยคลิกนะครับ มันจะกลับมาหน้าแรกนะครับ มันจะกลับมาหน้าแรก ซึ่งนะครับ ใครนะครับที่ยังไม่ได้เปลี่ยนหน้านี้มันจะถามทันทีจะเป็นรูปลูกโลกขึ้นมาเดี๋ยวครูจะส่งภาพไปให้ดู ให้เลือกภาษานะครับ เราสามารถที่จะเลือกภาษาได้นะครับเดี๋ยวครูจะบอกอีกทีนึงนะครับณตอนนี้กลับมาที่หน้านี้ ให้ดูหมายเลข3ครับ หมายเลข3ครูซูมให้ดูนะครูซูมตัวใหญ่แล้วนะครับ น้องดูนะครับ เขาวงกตเห็นไหมครับ หมายเลข3นะ ซึ่งมันจะมีด่านทั้งหมดอยู่ 11 ด่านนะครับ เขาวงกตนะเขาวงกตของไม่ใช่สิเขาวงกตของเด็กมีกี่ด่านเนี่ยเดี๋ยวครูดูก่อนนะมี 11 ด่านถูกแล้วครับ ครั้งแรกที่เราเรียนเนี่ยครูจะให้เด็กๆทำด่าน 1 ถึงด่านที่ 6 เท่านั้นนะครับ การบ้านวันนี้ไม่มีเขียนนะ แต่รันโปรแกรมด่านที่1ถึงด่านที่ 6จำเป็นที่เด็กๆจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ด่านที่ 1 เป็น step ไปนะครับห้ามข้ามขั้นตอน 1 ไป 2 2 ไป 3 เขาจะสอนนักเรียนไปเรื่อยๆ ทีนี้วิธีการทำอย่างไร ใครออนไลน์ทางโทรศัพท์ เอานิ้วจิ้มไปที่เลข 1 ของเขาวงกตนะ มันจะตัดเข้าสู่หน้าจอนี้นะครับ จะมีวิดีโอมาให้ดูนะครับ ไม่ดูก็ได้ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับครูเอกก็ไม่ดูครูเอกปิดกากบาทไปเลยนะครับ เมื่อปิดกากบาทไปแล้วนะครับ จะเจอ Angry Bird นะครับ เขาจะมาส่ง message บอกว่าให้เราช่วยเหลือให้เราทำอะไรนะครับ กดฟังได้ไหมนะครูลองดูนะ ลองกดฟังดู เขาก็จะโหลด ขออนุญาตเอาใหม่ ไม่ต้องฟังนะครับเผื่อบางคนเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ เอาใหม่นะครับ ไปที่ lesson 1 ก็คือไปด่านที่ 1 นะครับ สังเกต
ใช่ไหม
ไปที่ด่านที่ 1 นะครับ ทีนี้เรียนดู น้องคนที่เข้ามาล่าสุดนะครับ ปิดไมค์ให้ครูด้วยนะคะ บูชา น้องบัว บัวบูชาหรือเปล่าใช่ไหม ปิดไมค์ให้ครูด้วยครับ ครูกำลังบรรยายอยู่นะ ปิดไมค์ให้ครูด้วยครับ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเข้ามาทีหลังไม่เป็นไรครับ ครูมีคลิปครูอัดคลิปนี้ไว้แล้วเดี๋ยวครูจะเอาคลิปโยนให้น้องดูอีกรอบนึงนะครับ นักเรียนดูนะครับ มี Angry Bird ตัวนี้เป้าหมายของมันก็คือ Angry Bird ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป้าหมายของ Angry Bird ตัวนี้ต้องการให้จะวิ่งไปจับหมูตัวสีเขียวตัวนี้ แต่มันจะเคลื่อนที่ได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมสั่งมัน วิธีการเขียนโปรแกรมทำอย่างไร นักเรียนดูในส่วนของพื้นที่นี้นะครับ เรียกว่าพื้นที่คำสั่งหรือกล่องเครื่องมือเนี่ย ให้นักเรียนเอานิ้ว ใครทำโทรศัพท์นะ เอานิ้วจิ้ม แล้วลากมันออกมาเพื่อมาต่อเป็นคำสั่ง นะครับ ในนี้มีคำสั่งอยู่ 3 แบบก็คือ เดินไปข้างหน้า หมุนหันซ้าย หันขวา นี่แหละการหันซ้ายหันขวานี่แหละ เด็กป.3 อาจจะยังสับสนอยู่ว่าอันไหนมือซ้ายเด็กมือขวา ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามือซ้ายหรือมือขวา แต่พอมันเป็นรูปจำลองในโปรแกรมลงทิศอีก ครูถึงให้เอาตุ๊กตาหรือเลโก้หรืออะไรที่น้องสะสมเนี่ยเอามาใช้ เนี่ยอย่างตัวอย่างครูเอามาแล้วนะครับ ครูก็จะหันหน้าตัวการ์ตูนของครูเนี่ยให้หันหน้าไปทางเดียวกันกับ Angry Bird ที่อยู่ในหน้าจอ อย่างนี้เห็นไหมครับณตอนนี้ไม่มีการหันซ้ายหรือหันขวาเลยใช่ไหมที่จะไปจับหมู มีหน้าที่อย่างเดียวคือไปข้างหน้าอย่างเดียว ทีนี้เราจะรู้ว่ามันไปข้างหน้ากี่บล็อก เราก็ลองนับบล็อกดู โดยคำนวณคร่าวๆก่อน ตัวเองอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ เดินไปข้างหน้า 1 ครั้ง เดินไปข้างหน้า 2 ครั้ง 2 ครั้งถึงจะจับหมูได้เดี๋ยวทดลองนะครับ เอานิ้
ครูคะ
วจิ้มที่ไปข้างหน้า ลากมาต่อในบล็อก สังเกตนะครับ เขาจะบอกว่าคุณได้เอาบล็อกมาต่อแล้ว2อัน เห็นไหม เอาไปข้างหน้า มาต่อ นี่เช็คก่อน เห็นไหมครับ เมื่อเราคำสั่งเริ่มต้น เราสั่งให้ Angry Bird ไปข้างหน้า 2 ครั้ง ทีนี้เราอยากรู้ว่ามันจะสามารถจับหมูได้จริงหรือเปล่า เราก็เอาเมาส์หรือเอานิ้วของเรามาจิ้มที่เริ่มต้น ทุกคนสังเกตดูนะว่า Angry Bird มันจะสามารถจับนะครับหมูได้หรือเปล่า ครูคลิกที่เริ่มต้นแล้วนะ ดู 1 2 3 จับได้ใช่ไหม เมื่อจับได้ก็จะมีบล็อก message ขึ้นมาบอกว่าแสดงความยินดีด้วยคุณสามารถผ่านด่านที่ 1 แล้ว เห็นไหมน้องๆก็คลิกต่อไปไปยังด่านที่ 2 นะครับ โปรแกรมก็จะเว็บไซต์ก็จะทำการโหลดด่านที่ 2 ให้นะครับ โหลดด่านที่ 2 ให้นะครับ ซึ่งในหนังสือหน้า 29 เนี่ยนะครับ มันเป็นของเด็กป .3 มันไปด่านที่ 20 ครับ แต่ครูยังไม่บอก นักเรียนจะได้ทำด่านนี้แน่นอน แต่ถ้าไม่ผ่านด่านที่ 1 ไปก่อน